ขำกันใหญ่เลยนะคะ เมื่อกี้เพิ่งปิดไปแม่งตัวอย่างมาพอดี มันเหมือนแกล้งกันนะคะ เบื่อจริงๆเลยยังไม่ทันพักเลยนะคะ ไหนใครมาสองรอบบ้างนะคะ คุณโอลิเวบอกปิดไลฟ์ปั๊บตัวอย่างมาปุ๊บ 10 minutes ago นะคะ official trailer ซับไทยมาแล้วนะคะ เห็นบอเห็นบอ 3 2 1 go
Memory is everything. Without it, we are blind.
Pensive Pensive
Without it, we leave the fate of our world to chance.
ชุดหล่อหล่อมาก
I'm sorry to disturb you, Albus, but I've just received troubling news.
Tell me, what is it?
It's Grindelwald.
The time is close, my brothers and sisters. Our war with the Muggles begins today!
The world as we
ทิเบตด้วยเมื่อกี้
coming undone. If we're to defeat him, you'll have to trust me.
Mr. Kowalski, we need you.
Said I wanted out and I want out.
You do know I'm a witch, right?
Dumbledore asked that I give you something, Jacob.
หมั่นไส้เขาได้
This is the team that's going to take down the most dangerous wizard in the century.
วาน
Who wouldn't like our chances?
No one can know everything, not even you.
What you're doing is madness. With or without you, I'll burn down their world.
ป่ะแม่
Dangerous times favor dangerous men. If by tea time all of us are still alive, you should consider our efforts a success, Mr. Kowalski.
My pleasure.
Do you really intend to turn your back on
อย่างสเนปเลยอ่ะ โอ้ว้าว
It was you who said we could reshape the world.
Even if we make mistakes, we can try to make things right. You're going to need some help.
There's nothing you can do to stop me.
ตีมมาละ
Things are not quite what they appear.
สัตว์มาเห็น
I trust you're enjoying your wand, Mr. Kowalski.
Can I keep this?
อยากดู คิดถึงอะไรเวทมนต์ได้เห็นเวทมนต์เยอะเหมือนกันนะคะ มีอะไรที่ไม่เคยเห็นด้วยหมายถึงว่าไอ้ที่อยู่ตรงกำแพงอ่ะ ชอบอ่ะ แต่กลัวกลัวอะไรรู้ไหมกลัวเขา balance ไม่ได้ คือดู title ก็ได้ ดูความสัตว์มหัศจรรย์ตัวแบบตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมแต่ความลับของดัมเบิลดอร์ใหญ่มาก <laughs> คือกลัวว่ามันจะ blend กันไม่ smooth อะแต่ว่าอันนี้นะคะคือ JJK ไม่ได้เขียนคนเดียวแล้วไงเขาก็มีแบบน่าจะลดความเป็นนิยายลงมานิดนึง น่าจะมีความเป็นแบบหนังมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่ามันจะแบบผสานกันได้ลงตัวไม่เล่าชมนกชนไม้ <laughs> คุณมิมีบอกว่าสัตว์วิเศษเป็นตัวประกอบครับนะคะ คุณเจมส์บอกสู้กันเยอะกว่าภาคก่อนๆพี่อ้อมชอบแอคชั่นเท่าที่เห็นนะคะ กลัวใจบทมากนะคะ กลัวเหมือนกันค่ะ คือยังไงมันต้องมีสัตว์ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าแฟรนไชส์เนี้ยมันเป็นของ Fantastic Beasts เนื่องจากหนังสือที่เขาเอามาเป็น Fantastic Beasts เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบของ Fantastic Beasts ซึ่งจริงๆแล้วอะนะ พี่ออมก็ชอบ Fantastic Beasts นะ แต่พี่ออมชอบเรื่องราวของ Dumbledore มากกว่าไง อยากเห็นแบบ Dumbledore Grindelwald มากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับ competing มันเหมือนมาแข่งกันเองอะแต่คือเขาต้องพยายามให้มันโยงกันให้ได้ก็อาจจะเป็นว่าจะต้องใช้สัตว์เหล่านี้เนี่ยมาช่วย มันต้องเป็นแบบ plot device MacGuffin ใช่ไหม อาจจะเอามาช่วยทำลาย unbreakable blood vow whatever นะคะ ชอบ Grindelwald นี้มากกว่าป่าเดฟดูมีเสน่ห์มากกว่านะคะ พี่อมว่าสไตล์เขาแบบต่างกันมากเลยอะหมายถึงป่าเดฟกับป่าแมทใช่ไหม จริงๆอะนะ ถ้าจะเปลี่ยนไปทุกภาคเลยพี่อมก็ไม่ว่านะ คืออย่างตอนภาคแรกอะพี่อมก็อยากให้คอลินเขาอยู่ต่อนะ ไม่อยากให้เป็นป่าเดฟนะคะ ตั้งป่าเดฟก็ไม่รู้จะไว้ใจเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาดูด้วยลุคด้วยมาดก็พอได้อยู่เหมือนกันนะ แต่พอกำลังจะเริ่มชินกับป่าเดฟก็เอาเปลี่ยนอีกแล้ว สรุปมันจะเปลี่ยนทุกภาคเลยป่าวะเนี่ย <laughs> ความลับเท่ากับหลับตลอดทั้งเรื่องนะคะ เป็นหนังมันไม่ใช่นิยายที่เราจะสามารถแบบ chapter นี้เราแวะไป ชมนกชมไม้นึกออกใช่ไหม <laughs> เขาน่าจะกระชับขึ้นแหละ คือถ้าจะให้ยาวๆก็ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวนี้พี่ออมไม่ค่อยชอบหนังยาวละ ยกเว้นมันจะดีจริงๆ คือถ้ามันดียาวเท่าไหร่ก็โอเคแหละ แต่ถ้ามันแบบกลางๆแล้วยาวด้วยนี่รู้สึกเป็นคนไม่อดทนนะคะ ไม่เข้าใจทำไมหนังยาวดูไม่ได้ แต่ซีรีส์นี่แบบ10 ตอนดูรวดเดียวได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ มีคนถามว่าทีน่าหายไปไหน พี่อมว่าทีน่าก็ต้องมา ถ้าไม่มาภาคนี้ก็อาจจะมาภาคต่อไปนะคะ นางเอกหายไปแล้วดัมเบิลดอร์เบียดตกเก้าอี้ แต่จริงๆพี่อมว่าคือนางพี่อมไม่เห็นนางพี่อมยังรู้สึกไม่ได้คิดถึงเท่าไหร่ แต่จริงๆพี่อมชอบตัวละครชอบนักแสดงด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากแบบภาคสุดท้ายแบบอเวนเจอร์ก็คือเราจะต้องได้เห็นดัมเบิลดอร์ ดวลแบบกรินเดลวอลใช่ไหมล่ะ อันนี้ดูพี่สเนปดูพี่ไม่ใช่สเนปออริลัส เป็นญาติดัมเบิลดอร์เป็นน้องภาษาอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเขามีฟีนิกซ์ไปด้วยก็โอเค มาละอธิบายดีๆแล้วกันนะคะ แต่ทีนี้ในหนังเรื่องนี้เองเนี่ย ตัวละครเยอะมากนะคะ มีพี่นิวอย่างเงี้ย มีพี่ชายสุดหล่อใช่ไหมแล้วต้องมาแนะนำ ให้รู้จักทีมใหม่อีก แล้วก็จะมีการเดินทางไปหลายที่นะคะ ไปบราซิล ไปทิเบต ไป a lot of places พี่อมว่าสัตว์มันอาจจะเป็น backdrop ว่าถ้าเราไปในแถบทิเบตเราอาจจะเจอตัวอะไร ไปแถวบราซิลจะเจอตัวอะไรนะคะ เพราะต้องขายเพราะมันมาจากหนังสือ Fantastic Beasts ใช่ไหมบอกว่า สัตว์อะไรอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ พี่อมชอบ เจคอบชอบมากนะคะ ชอบชอบชอบควีนนี่นะคะ แต่ดูนิ่งอ่ะ อยากเห็นความน่ารัก คิดถึงความน่ารักของเขาในภาคแรก คุณณัฐวุฒิบอกรอยยิ้มของควีนนี่คือที่สุดนะคะ นางเอกชีวิตจริงเหมือนเขาจะเพิ่งคลอดเหรอคะ น่าจะตรงกับช่วงถ่ายพอดีก็เลยน่าจะต้องไปเลี้ยงลูกก่อน ขอบคุณมากนะคะ คุณ ชองเซอร์นะคะ แต่งานภาพดีนะคะ พี่อมชอบที่เราได้เห็น เหมือนกับ different magic เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเป็นลักษณะนี้มาก่อนนะคะ คือหลาย ๆ อันดูเหมือนกับจะได้ใช้พลังเยอะ อ่ะ I am Groot ไม่ใช่นะคะ <laughs> เห็นแล้วนึกถึง I am Groot นะคะ จะให้ดูภาพฉากต่อสู้ ที่มันเหมือนไปกลืนกำแพง or something hold on
To make things right.
เนี่ยคืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร อัดกำแพงเหรอ นึกถึงไอ้นี่ไหมDoctor Strange ภาคแรกป่าแมทก็มาตั้งแต่ Doctor Strange แล้วนะคะ เจคอบมีเวทมนต์เหรอคะเขาได้ wand ไปเขาได้ ไม้กายสิทธิ์ ไม้คทา เรียกว่าอะไรไม้อะไร นางเอกอาจจะมาตอนท้ายนะคะ could be แต่จริงๆอ่ะ เรื่องโรแมนติกระหว่างนิวกับทีนาพี่ว่ามันก็แบบ มันก็พอน่ารักนะ คือแบบอุ้ยตาคุณเหมือนซาลาแมนเดอร์อะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักไง แต่มันไม่น่าสำหรับพี่ออมนะ ส่วนตัว มันไม่น่าทัก ไม่น่ารักเท่าจาคอบกับควีนนี่อ่ะ เพราะฉะนั้นแบบอย่างเรื่องโรแมนติกเองพี่ออมก็จะแบบเออสนใจ ในคู่นี้มากกว่าแบบเออน่ารักใช่ไหมนิ้วก็เลยนิ้วน่าสงสารมาเป็นพระรองอีก แล้วพอเป็นในเรื่องแบบ storyline พี่ออมก็สนใจเรื่องดัมเบิลดอร์มากกว่านะคะ น่าเห็นใจน่าเห็นใจนะคะ ข้างหน้าคีอานูไม่ก็แบรดพิตมาเป็นกรินเดลวอลต่อ <laughs> yes พี่อ้อมว่าเปลี่ยนทุกภาคไปเลยก็ได้นะคะไหนๆมันจะเปลี่ยนไปหมดแล้วก็เปลี่ยนไปให้หมดเลย ไหนๆเราจะไม่ชินกับใครแล้วไม่ต้องชินสักคนนะคะแล้วก็ให้หาเหตุผลอธิบายว่า แบบทำไมต้องเปลี่ยนร่างทุกปี whatever maybe who knows นะคะ คือถ้าเขาจะแก้บทอย่างเงี้ยก็ต้องให้ JK อนุมัติด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่พี่ออมว่าในแง่มุมของโครงเองเนี่ย JK เขาทำได้ดีนะ นิยายนะคะ แต่เรื่องบทนี้มาวัดกันให้เจ๊แกเผาๆนะชมนกชมไม้นะคะ ไม่มีทีน่าเลยแกงมากแต่ทีน่าเองนะคะไม่มีใน การโปรโมทนะเนี่ยภาพที่ปล่อยๆออกมานะคะไม่มีทีน่าเลยเขาไม่ได้โปรโมทอยู่แล้วนะคะมี new team แล้วไม่รู้ว่า new team นี่จะยังอยู่หรือเปล่าไอตอนเอาโซอี้มาก็นึกว่าโซอี้จะอยู่นานอ้าวที่ไหนได้นะคะ แมคกอนก็มีนะโผล่มาอยู่บ้างนะคะ อยากให้อธิบายด้วย เรื่องแมคกอนนัลแต่ว่ายังมี อีกสองภาคนะคะเรื่อง story ต้องยกให้ JK จริงมีเหตุผลกับทุกคำถามนะคะ JK เหมาะกับสร้างจักรวาลแต่ไม่ควรมาเขียนบทหนังมันเป็นแบบคนละ formula นะพี่ออมว่าควีนนี่นี่นางร้ายจริงไหมนะคะก็คือนางร้ายแบบปรารถนาดีจนร้ายอะแต่จริงๆอะเขาก็บอกแล้วใช่ไหมว่า road to hell paved with good intention คือหนทางไปนรกเนี่ยทุกคนก็เจตนาดีหมดแหละแต่ว่าสุดท้ายมัน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ โปสเตอร์สีไม่ค่อยโดนโปสเตอร์ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีโทนเนี้ยแบบ ฟ้าฟ้าส้มๆนะคะแต่เขามีความ พี่รู้สึกว่าเขาจะมาเน้นฟีนิกซ์คือเขาน่าจะต้องมาแกะที่เขาทิ้งปมเอาไว้ว่า The Flash ของเราเนี่ยเป็นตระกูล Dumbledore เหมือนกัน ซึ่งจริงๆนะจะบอกว่าพล็อตนี้พี่ออมก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะคะจริงๆอ่ะสำหรับพี่ออมนะ สองคนนี้ค่ะเป็น main event ค่ะ อันอื่นนี่ just gravy <laughs> สองคนนี้คือ main event แล้วก็อยากจะให้เล่นถึงแบบความสัมพันธ์ถ้าเขาไม่อยากจะเกเปิดหน้าเปิดตาก็แบบให้เป็นอะไรที่มันดูคลุมเครือแล้วแบบ intense นิดนึงอ่ะคือมันไม่จำเป็นจะต้องมานัวเนียกันก็ได้คือไม่ได้อยากเห็นอย่างนั้นแต่ว่าคือขอให้แบบมันมีอะไรที่มันรู้สึกว่า intense นิดนึงนะคะ นิ้วเป็นพระเอกแต่ปกชิดซ้ายเหรอคะเออจริง โดนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แย่งซีน แล้วน่าสงสารนี่คือมานี่ต้องเดี๋ยวเขาไม่รู้นะว่าดิฉันเป็นแฟรนไชส์ Fantastic Beasts นะคะยังมีตัวแบบนิฟเลอร์แล้วตัวนี้ไอตัวกรูดนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ต้องมีความสัตว์มหัศจรรย์อยู่3อย่างนะมี Phoenix Fire แล้วก็2ตัวนี้นะคะ ดูเนื้อเรื่องมันเยอะมากเลยนะคะจีนเกรย์จะมาไหมคะทำไมคะนกเหมือน Dark Phoenix เหรอคะ นกฟีนิกซ์เหมือนจะเด่นนั่นน่ะสิในตัวอย่างเขาก็มีนกเยอะอยู่นะ มันก็เป็นประเด็นอีกว่าทำไมเราไม่รู้ว่าดัมเบิลดอร์มีญาติโกโหติกาเราอาจจะไม่ได้เห็นจะมีเวลาเล่าไหมเนี่ยเล่าแบบ backstory เรื่องราวเกี่ยวกับน้องของดัมเบิลดอร์น้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะรู้สึกว่ามันเยอะใช่ไหมบอกเลยว่าจริงๆเราอยากรู้ทุกเรื่องอะแหละแต่อาจจะไม่ใช่ใน format หนังถ้าแม่งเล่าพร่ำพรรณนาทั้ง backstory ดัมเบิลดอร์ทั้งมีน้องด้วยใช่ไหมแล้วก็มี backstory ตัวนี้มาอีก back คือ ไม่อยากเห็นในหนังอะ <laughs> แต่ถามว่าอยากรู้ไหมก็อยากรู้นะมันบอกไม่ถูกนะคะ น่าจะทำหนังแยกดัมเบิลดอร์แยกไปเลยไม่เอามาอยู่ในหนัง เอามาผสมนิ้วทำไมใช่ไหม เนื่องจาก storyline ของการดวลสองคนนี้นะคะ มันไปแทรกอันอื่นมันเป็นแค่แบบเป็นเรื่องราวในตำนานที่คนพูดถึงเยอะ แต่ว่ามันไม่มีหนังสือที่เล่าตรงๆแล้วหนังสือที่ JK Publish ก็มี Harry Potter แล้วก็มี Fantastic Beasts ซึ่งมันเป็นเหมือนกับสารานุกรมสัตว์ต่างๆแต่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วอะ Warner นะซื้อลิขสิทธิ์ของ Fantastic Beasts แต่จริงๆ Warner บอกกูไม่ได้อยากได้ Fantastic Beasts กูอยากเล่าเรื่อง <laughs> Dumbledore คือเพราะ Endgame เข้าไปในแง่นั้นไงแต่ว่าหนังสือสิทธิ์ที่ได้มาเนี่ย มันเป็นสัตว์มหัศจรรย์เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเล่าสัตว์มหัศจรรย์นิดนึง <laughs> พี่ออมเดาเองนะคะ น้องเป็นโบทรัคเคิลชื่อพิเกตครับ thank you มากๆนะคะ ถ้าภาคนี้ยืดเยื้อแบบภาคก่อนหน้าคงต้องพับปิดไปเลยจักรวาลนี้แต่พี่ออมว่า มันมองได้อีกแง่หนึ่งนะว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มันมีโลกใน theme park ด้วยอ่ะ ซึ่งเขาก็เอาไปขายต่อได้อะคือมันเป็นแบรนด์ ขายได้หลายทางนึกออกใช่ไหม ทำลายแมคกอนนากัลก็ประหลาดมากพี่ออมว่าเขาอาจจะมีอะไรมาอธิบายได้กลไกที่จะสามารถอธิบายได้มันเราเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ต้องเน้นบีสนะคะปมสัญญาเลือด แต่พี่อ้อมว่าสัญญาเลือดมันคงต้องหา device อะไรสักอย่างที่ทำลายได้ซึ่งน่าจะเป็น Fantastic Beasts แหละไม่งั้นจะเอา Fantastic Beasts มาทำไมใช่ไหม มีคนบอกเอานกมาจิกสัญญาเลือดเหรอคะ <laughs> มันจะมีตัวอย่างมาอีกไหมเนี่ยถ้าพี่ออมบอก bye bye ไปนี่ไม่ใช่มีตัวอย่าง พี่ทอ Love and Thunder เดอเดอ จะไม่เด้อนะไม่ต้องเด้อมาแล้วนะจะได้นอนไหมเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณนะคะจริงๆเราน่าจะทำไอ้นี่บ้างนะ เขาเรียกว่าอะไรป่าอะไรนะป่าหิมพานต์อ่ะของไทยอ่ะครุฑเป็นหัวหน้าทีมนะคะก็มีฝั่งไงเป็นแบบ Civil War พญานาคทีมพญานาค vs ทีมครุฑนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าละครก็แบบมาแฮชแท็กกันดีป่ะ ใครไปเขียนบททำเลยนะคะ คุณเอริสบอกว่าอย่าลบกันเลยครับยังไม่ได้ดูหมอแปลกสองเลย จริง ขอดูวานด้าก่อนนะแล้วค่อย เอาไงก็ว่ากันไปอีกทีนะคะ ทีน่าไปไหนนะคะ เห็นว่าไปให้นมลูกนะคะ นาคีมีนะครับ สนุกไหมอะนาคี เขาไม่ทำเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าซูเปอร์ฮีโร่นี่อะไรทำนะ มันมีอะไรที่ The Face ไปเล่นอะอ้าวกว่า ใครได้ดูมั้ง ที่เขา ที่สาวๆ The Face สุดสวยนะคะ อ่ะ ไปละ เริ่มไม่มีสติแล้วนะคะ อ่ะโอเค คลิปนี้พี่มดต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ไปแล้วครับ love you ค่ะ thank you บุยบุย love you ครับ